จับได้ทันควัน หนุ่มฉกทองเฉียด 3 ล้าน ก่อนล่องหน แต่ไม่พ้นฝีมือตำรวจไทย เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2567 เวลาประมาณ 11.39 น.มีรายงานว่าเกิดเหตุคนร้ายบุกเดี่ยวชิงทองกลางห้างดังก็คือห้างเชียงใหม่เฟสติวัลนี่แหละครับ กวาดทองรูปพรรณไปกว่า 70 บาท โดยใช้เวลาก่อเหตุเพียง 1 นาทีกับ 40 วินาที ก่อนจะขับรถเก๋งหลบหนีไปไร้ร่องรอย ท้าทายวัดฝีมือตำรวจ กล้องวงจรปิดภายในร้านห้างทองตำบลหนองมะค่างอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ บันทึกภาพคนร้ายเป็นชายรูปร่างผอมสูงประมาณ 170-180 เซนติเมตร สวมเสื้อแจ็คเก็ตโลโก้แกร็บฟู้ดสีเขียว สวมหมวกสีดำอำพรางใบหน้า สวมกางเกงขายาวสีดำ เดินเข้ามาภายในร้านโดยไม่มีใครเห็นความผิดสังเกต ก่อนจะเปิดประตูกั้นของทางร้าน เดินเข้าไปเลือกหยิบทองรูปพรรณในถาดอย่างใจเย็น ขณะที่พนักงานหญิงภายในร้านและลูกค้าที่เข้ามาซื้อทองได้วิ่งหนีออกจากร้านไปด้วยความตื่นตระหนก เกรงว่าคนร้ายจะมีอาวุธ ซึ่งทราบภายหลังว่ามีอาวุธปืนจริงๆ เพราะฆ่าชิงรถของผู้เคราะห์ร้ายเพื่อหลบหนี โดยที่คนร้ายเลือกหยิบสร้อยทองใส่ถุงประมาณ 70 กว่าบาท มูลค่าก็ประมาณ 3 ล้านบาท ก่อนจะหลบหนีไปอย่างใจเย็น โดยใช้เวลาก่อเหตุประมาณ 1 นาทีกับ 40 วินาที หลังคนร้ายก่อเหตุได้เดินทางไปขับรถเก๋งสีขาว อาร์สติสเลขทะเบียนกร 1173 จังหวัดจันทบุรี ด้วยความรีบเร่งคนร้ายขับรถเฉี่ยวเสาลานจอดรถเป็นรอยด้านซ้ายประตูหลัง โดยขับมุ่งหน้าไปตามถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ยูเทิร์นตรงแยกศาลเด็กก่อนจะขับหลบหนี ไปยังตัวเมืองเชียงใหม่ หลังเกิดเหตุทางพลตำรวจตรีวีรชนบุญทวี รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 และพลตำรวจตรีธวัชชัย พงศ์วิวัฒนชัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดเชียงใหม่ เข้าเก็บหลักฐานและตรวจสอบลายนิ้วมือร่องรอยของคนร้าย จากนั้นผู้บังคับการได้กล่าวว่าสำหรับการวิ่งราวทรัพย์ในครั้งนี้ จากการตรวจสอบภาพวงจรปิดแล้ว ทราบว่าคนร้ายน่าจะมาดูลาดเลาก่อนหลายครั้งแล้ว มีการเตรียมแผนมาเป็นอย่างดีเพราะใช้เวลาก่อเหตุเพียง 1 นาทีกับ 40 วินาที โดยเลือกช่วงเวลาที่ห้างสรรพสินค้าเพิ่งเริ่มเปิดให้บริการเนื่องจากมีคนไม่พลุกพล่านพลตำรวจโทกิตราพร ยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พร้อมด้วยคณะ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่สืบสวนหาตัวคนร้าย เมื่อเวลาประมาณ 11 นาฬิกา 30 นาที พบว่าหลังเกิดเหตุ คนร้ายได้ขับรถไปจอดทิ้งไว้บริเวณวัดผาลาด ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบคราบเลือดจำนวนมากบริเวณเบาะข้างหลังคนขับ และหัวกระสุนปืนจำนวน 1 นัด ขนาด 9 มิลลิเมตร ตกอยู่ภายในรถ จากการสืบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นชายอายุ 26 ปี ภูมิลำเนาอยู่ในเขตอำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ จึงเข้าตรวจค้นบริเวณบ้านพัก พบสร้อยคอทองคำจำนวน 17 เส้น เครื่องแต่งกายที่ใช้ก่อเหตุ และอาวุธปืนขนาด 9 มิลลิเมตร และได้ควบคุมตัวชายผู้ต้องสงสัยซักถามปากคำที่ สภ.ภูพิงราชนิเวศน์ เบื้องต้นชายดังกล่าวให้การสารภาพ จึงพาตัวผู้ต้องสงสัยไปชี้จุดที่ทิ้งศพเจ้าของรถยนต์คันที่ใช้ก่อเหตุบริเวณศาลาจุดชมวิวก่อนถึงวัดผาลาด ข่าวคืบหน้าข่าว 9 ล้านวิว จะรายงานในโอกาสต่อไป เพราะจะมีการแถลงข่าวแน่นอนในเร็วๆ นี้ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆ ให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย ขอบคุณครับ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันท์เชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้ วงแหวนรอบแรก โทร 053 240 829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉาย ใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการ